คิดว่าซุ้มเสียงดีนะครับ ทุกทาทุกสาขาอาชีพนะครับ รับสมัครตลอดเลยนะครับว่าจะเป็น
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะเจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหลอกให้สมดังแล้วยังจะให้ภัย <laughs> สตรีงอนอย่าไปง้อต่อไปนี้ กระเทยมีให้พึ่งพาและอาศัย
เออ
มือกับมือปากกับปากช่วยกันก็อวยชัย
เออ
จะไปแคร์อะไรให้กับชะนีหืมดำดำๆ <laughs> เห็นว่าฉันเป็นยังชีพ่อแม่ฉันรวยเถอะนะคะ
ป้าถือพ่อเมียรวยสิครับ
พ่อแม่ทำงานธนาคารปูเด้อค่ะ
ปู่ทำงานธนาคาร
จ้า แต่ว่ามือนี้บ่ไป
เป็นอย่างครับ
ปูนเหมิด <laughs> มาสมัครค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำงานธนาคารเมื่อนี้บ่ไปปูนเหมิด
ก่อสร้าง ไม่ต้องพูด
ไม่อย่าหาเอ้ย
พอดีอันงานราชการบ่ค่อยมีค่ะ
บอกเขามีอย่างครับ
บ่ค่อยมีไส้อาเบดให้ยาย
โอ้ก็เลย
ก็เลยมาหาอาชีพเสริม
หาอาชีพเสริม
จ้า
นี่แสดงว่าสิมาสมัครเป็นนักร้อง
จ้า
มั่นใจตัวครับ
โดยค่ะ
ป้าดโต
พี่โคโสขา
สวยบ่คะ
สวยครับ
แถวบ้านเอิญสวยสำคัญ
สั่นสำควาย
พี่โคโสขา
เอา
ไม่ยังครับ
คือว่าเราสมัครแดนเซอร์
เอาอีนี่คือคือกระเทยแท้
พี่บ้าคือมา
ใส่พี่บ้าใส่กระเทย โอ้ย มันกับพ่อปันกันนั่นละจะไม่จะไม่ท่วงกัน โอ้ยเนาะยืนถ่าจะเข้าครับ ยืนถ่าจะเข้า
ไปแม่งวกไว้เตสวัสดีค่ะ
แม่นเบิดจุดที่นี่
เอากระแมนเบิดละเนาะเบิ่งได้เปียง
เออพ่อแม่จังได้จังกล้าเอิ้นกินเขาว
โอ้ยก็มีปากน้ำหมูอยู่เนาะ
ย่างเขาวสวยปนสิบุบูดนอนก็หมองเลยเจ้
ทีมรวดเร็ว
เบอคือจะว่ามั่นใจคักเนาะ
ค่ะ
มาหยังก็ครับ
โอ้ยมาหมักนักร้องค่ะ
มาสมัครนักร้อง
ค่ะ
มั่นใจตัวครับ
โอ้ยมั่นใจแล้วนะเต็มร้อย
เบยเบิ่งปากดู เต็มร้อยไหมมึงดู
เต็มร้อย
โอ้ยเนาะอ่ะถ้าจะเข้าเด้อครับเด้อ
ค่ะ
มีผู้ใดอีกเนาะครับที่มารับสมัครนักร้องหรือแดนเซอร์นะครับ มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิเบิดเวลานี่นะครับ ผมเพราะว่าเวลามีจำกัดนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับ มาสมัครใดนะครับ เกิดการเบื่อหน่ายงานที่เจ้าของทำอยู่ลองมาเป็นนักร้องหมอลำมึงครับพี่น้อง
โอ้ย
แม่จ๋าหนูวินแล้วจ้า
โอ้ย
เอา ว่ามันลำออดแตก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยซื้อหยังครับ
ฮะ
ซื้อหยัง
<laughs>
เอามันหูหนวก
คอยถามชื่อเจ้าบ่ต้องมาหัวหา
หา
เขาถามชื่อจ้า
คอยถามชื่อเจ้าว่าเจ้าชื่อหยัง
ข่อยซื้อหาไหมจ้า
โอ้ชื่อหา
อืม
นามสกุล
<laughs> จีหาช่างฮะ
อีหยังเกาะ
หยังบุ
จีหา
โอ้ยเว้าดีๆซะเว้ย
หาฉี่หาแช่ง
ขาดบ่ไหม
เท่านั้นล่ะก็แล้วบ่ต้องไปไกลดอก
เป็นหมอคือจันยาบันจังสี่เป็นตะโอ๊ย
อยู่นำข่อยกัน ชื่อหยังเนาะครับ
สวัสดีจ้า
ว่ากูเมื่อยน้ำหมกกัน
โอ้ยมาหวานใช่เนาะ
ผมชื่ออาทรสอนรักจ้า
เลี้ยวง่ายบ่เนาะ
โอ้อาทรสอนหลัก
มันล่ำหรือมันสิบ้านแหนั่น
โอ้ยส่งจูบ
นี้ผมอาทรสอนรัก
ครับ
ได้ดูเพจของคำผุนร่วมมิตรเบอร์
โอ้เพจ
โทรศัพท์ไปไหนหาไม่เห็นไง
โอ้ยกระจักแล้วเนาะ
ว่ามีการเปิดรับสมัครนักแสดง
แม่นะครับ ถูกต้องแล้ว
ผมอาทรสอนรัก พระเอกหนุ่มที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทย
เออเออโอ้ยหมอแพ้ท้องเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหยังครับ เป็นหยัง
จะมารอเถอะ
เป็นหยัง เป็นหยัง
เผาหมู่บ้านรอก็ดีกูกับบ่มาเออ
ผมว่าจะมาอยากจะมาสมัครหมอลำจ้า
โอ้อยากสิมาสมัครเป็นหมอลำ
จ้า
อ่า ให้ถามหน่อยครับ มือเป็นหยังงอจังสันๆแบบนี้แหม่อันมันเป็นหยัง
มันยังไม่ถึงจ้ะ
ไม่ใช่เขาวินเหรอเขามาไกลอ่ะ
ไม่ถึงนี่แบบไหนครับไม่ถึงนี่จริงๆไม่ถึงเลยครับ
กูเอินตำรวจเด้มึงจะนี่ปาดมาละมวนแท้
เดี๋ยว เขาท่านได้ว่าอยู่
โอ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยหาวนอน
ว่าไปล่ะ มึงสีหน้ากูแล้วแกก็แกงหยังนี่
แม่นมันลืมขวดล่ำบ่
มาฟังก่อนท่านทั้งหลาย
มาฟังก่อนท่านทั้งหลาย
ไปว่าไปว่ามันคิดน้ำไก่ว่ะ
เออ
ฟังบรรยายเป็นคำกลอน
บื้ยศิลแหม
ป้า
ผมมีชื่อว่าอาทร
อ๋อมาได้แท้ซื้ออาทร
สอนรัก
เออมือแอว
ผมเป็นลิเกน้องใหม่
โอ้ยอย่าว่าน้องไม่เถอะ
ขอบคุณแรงใจที่เมตตา
บื้ย
ป้า
เฮ็ดหยังนั่น โอ้โปรยเสน่ห์
โอยเสน่ห์
ขอบคุณคุณแม่ที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะจ๊ะ
เออด้านซ้าย
อืมโอ้แฟนครับ
คุณแม่มาจากเพชรบูรณ์นู่นๆจ้านั่งอยู่นู่นจ้า
โอ้แมนแมนแมนสวัสดี
นำมะขามหวานมาฝากลูก
เป็นยังไงครับ
อุ้ยก็ดีเด้
ลูกทานแล้ว อร่อยอร่อยจ้า
บักขามหวานเมืองเพชรบูรณ์อร่อยอยู่แล้วหวาน
แฟนคลับแล้วหลายแล้วรอ
แล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ที่อยู่ฝั่งด้านขวาของหมอลำนะจ๊ะ
โอ้โหลาด
มาตาใสล่ะ
ที่มาจากราชบุรี
โอ้ มาจากลาดบุรี
ได้นำโอ่งมังกรมาฝากลูก
แมนคุณศิลซาอุ
ลูกทานแล้วอร่อยอร่อย
เออ เดี๋ยว
โอ้ยขี้เดียดมาดหมอดิ
คุณหมอมักศิลปินผู้ใดเนอครับ คุณหมอ
ยุคเก้าศูนย์ค่ะ
ยุคเก้าศูนย์ผู้ใดเนอครับ
ไอเอโพจนาไหมค่ะ
เอพจนา
จ้า
มักร้องเพลงของเอมักร้องเพลงหยังครับ
พี่น้องก็จีหูจักกี่ดอกเนาะ
เอ่อเพลงหยังล่ะ
เราหรือคือทางผ่าน
เอพจนาเพิ่นว่าจังไดครับ
อ่า ขอเสียงคนอกหักนะคะสมน้ำนาขี้ไล่หลายนั่น เอาจะไปหาว่าเพิ่น
จะไปว่าเพิ่นว่าให้เจ้าของดีกว่า
ว่าให้เจ้าของนี่ล่ะ
เธอเดินเข้าสู่ประตูวิมานรอยยิ้มเต็มดวงไม่น่าน่าอิจฉาเสียจริงหรือนั้น
สวัสดีครับพี่น้อง
แขกเหลือมากมายหญิงชายนับได้เกือบพันคำลงแล้วคงสุขสันต์ไม่ต้องบอกก็คงจะร้อง
เป็นผู้ใดครับ
เอมาสุลา
อีหยังก็ครับ
เอมาสุลา
เอเวอร์สเลมาแล้วพี่แอง
เอมาปาซาร่าค่ะ
นั่นล่ะมักร้องเพลงหยัง
มักอายหลายอีหลี
เอมว่า
มักอาย มักอาย
ผ่าน
โอ้ยอย่าว่าพาน
บ้า เดี๋ยวจะเฝ้า
อย่าว่า เจ้าหูเราขี่ฟังเลยดิ
เอาคนมาผ่านก็มาผ่านไปอย่างเดียวเนี่ย
ป้าดผู้อื่นร้องแต่ว่าเกียรติสิเบิดเพลงอีนี่มักอายมักอายซื่อๆกับพานแมว
ผ่านน้องมาผ่าน
เจ้าว่าพานเถอะ
บ่ผ่านบ่ได้
ว่ากูไปอยู่วี่ละพงดอกกันสิว่าตั้งนี่พาน
กูไปน้ำแน่สัตว์.